ได้สักการะวันทา พระมหาบารมี สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าอาจารย์จุฬามุนีรวยบุญข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอัญชุลีเคารพทุกเทวราชสถานบาดาลมีหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตา จักรวาลไปจนถึงคุณพระศรีรัตนตรัยพระศากยมุนีพระบรมไตรโลกเสด็จมาอยู่เหนือเกล้าเกศาของอาจารย์จุฬามุนี ทุกวันและเวลามาปกครองกายสังขารขออาราธนาเชิญองค์ปู่องค์ย่าพระยาโลโคนาคาพระยานาคีผู้มีฤทธิ์พระย่าศรีสุมันตา แห่งอธิบดีผู้มีทรัพย์ ให้มากำชับสู่โรงราชพิธีร่างกายสังขารของอาจารย์จุฬามุนีรวยบุญช่วยเปิดทิศเปิดทาง เปิด รอบขอบอนันตามณฑลพื้นที่บ้านเรือนบ้านเลขที่615หมู่2ตำบลโคคามอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วบ้านของเฮียเอ็มดีเฟอร์นิเจอร์ ร้านของท่านขอให้จงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนับว่าเป็นอภิยมหาเศรษฐี ข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าสักการะคุณครูบาอาจารย์ครูร้องครูเต้นครูเล่นครูรำไทยครูสอนทั่วไปด้วยใจเมตตาครูระนาดครูของครูกองรำมนาเดชศรีปีชวามีค่า กันครูเอกครูโทนแก่นมไม่สำคัญตับเฮินทับพันสารพันนานาสอนให้ได้รู้ทั้งครูมโนราครูหมอครูยาครูคาถาเวทมนต์ครูสวดอุปชาครูมาเบื้องบนครูผีครูคนครูตนแนะนำครูมนุษย์ครูยักษ์ครูพักรักจำครูแนะครูนำทั้งสามโลกาครูบนสวรรค์ทุกชั้นเทวดาในชนิดชดาให้มาเป็นประธานทั้งครูใต้ร่างและป่าหิมพานต์ไปถึงกรมบาดาลให้มาป้องกันภัย คณะเจ้าภาพจง อยู่เย็นเป็นสุขเงินทองร่ำรวยเป็นนักมหาเศรษฐีอภิยมหาเศรษฐีจงบังเกิดณบัดนี้เปิดด้วยนะโมพุทธายะนะชานิติจงบังเกิดสาธุสาธุสาธุ
โต นะโม สีสุนโท นาคา โอมิแก้วยาสีประทุมมา นาคา บาดา ใช้ชาญ ชัยศรี บารมี สี งาม เมตตา ประชาชี ให้อยู่ดี สำ ราญ นบน้อมนิ้วไหว วางเกศา ขันมาลา ยังเกิง โยกยอมือคืนของถวยเถิง เถิงองค์นาคา ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ข้าศรัทธาไหว้ วอน ยาบยาบใหญ่เฮียนลายซ้อนลอน กราบขอพร ว่าสาธุเถิด
กายวาจาจิตตัง อะหังวันทานาคาธิบดี วิสุทธิเทวา โอเชมิกายวาจาจิตตัง อะหังวันทานาคาธิบดี วิสุทธิเทวาโอเชมิ กายวาจาจิตตังอะหังวันทานาคาธิบดี สีสุโธวิสุทธิเทวา โอเชมิ
บุญญา เดชโช จอมนาโค นาคี เส สองต้องธานี บารมีคุ้มภัย สมงามล้ำเลิศ สุดประเสริฐแจ่มใส ด้วยใบบุญหนุน นำนำใจ หา ศรัทธา ขอถือมือไหว มาโนไม่ฟังว่า ตั้งแต่มา ควงดี บูชาน้อมไม่วางสี ปูนผาเพียงเคียงกอ ผาเทียมตัว จังได้หัวละยา ในวัน สถาน ดุริยางค์เสกน้องรับถวายด้วยแอน ตาเทียนแม่ห้อง ร้อนเจ้าได้ลำดู ป่วยยามีไทยบารมีโป แล ที่กำเริบแรงเขา เงาต้นในอยู่ดี อันว่า ในตานี้ แม่คนสีพี่น้องมา ขอคาถาคนคุณเจ้า
สาธุสาธุสาธุ อุกาสะเทวะนะมหาการ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอาราธนาทุกสายยานทุกสายบารมีสกาเรยะมหาติโยโรโหตุ
เอ้าทำไมไม่เขาเข้าไปขอโชคบ้างดิ
เอาปากกาให้ท่านเขียนโชคให้แล้ว ปากกา
ขอโชคก่อน
เอาปากกาให้ท่านเขียนขอเลขลาวนะเลขลาว ขอเลขลาวเย็นนี้ เลขลาว ขอหวยลาวให้เจ๊หน่อย ขอหวยลาวแล้ว ลาวมาแล้ว มาได้ไม่ได้ลาวเบิกทรัพย์ จตุเรเทวะมหากาสิบนิ้วมือน้อยๆของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายของเฮียสุวัฒน์สุภวัฒน์บุญคองและคุณแม่ ภาวินี บุญคอง ขอสักการะบูชา พ่อปู่แม่ย่าทั้ง14ห้องช่องบาดาล และองค์พระแม่ย่าเจ้าจงประทานพรประทานทรัพย์ให้ลูกให้หลานนับว่า เลขลาวอย่างนี้ จตุโรเทวะมหากา สกาเรวะมหาติโรโหตุ ข้าพเจ้า จะขอสักการะ บูชา องค์ต่อพ่อปู่แม่ย่าทุกท่านที่มา ในวันนี้ เสเสสักการเรเทวะมหากา โรคะเมเทวะมหากาทุกพระองค์ สิบนิ้วมือน้อยของพวกข้าพเจ้า จะขอน้อมเกล้าบูชาเทิดทูนต่อองค์ปู่องค์ย่าจงประทานพรประทานทรัพย์ให้ลูกให้หลา ได้ว่า อภิยมหาเศรษฐีไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเอาปากกาใส่มือให้ท่าน ท่านจะรอเขียนหวยเขียนชื่อให้ เขียน เอาเลขลาวเด้อไม่ยากเลยเลขลาวมาแรก เดียวให้ลูกให้หลานนะ สี่ตัวนะตั้งได้หลายว่าสั่น เอาเลขลาว เขียนลาวเด้อ เขียนเลขลาวงามๆให้คุณแม่เจ้าภาพ
สี่
423 ได้โชคจากแม่ย่าแล้ว423ขอเดชะพระมหาบารมีทั้งพระภูมิเจ้าที่และพระแม่ธรณีศิษย์หมู่น้อยๆของข้าพเจ้า พระราชาพาภูมิเสโรโพธิญาณ จะขอน้อมเกล้า เคารพเทิดทูน พุทธเทวราชสถานบาดาลมีหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอวตารจักรวาลไปจนถึงองค์พระศรีรัตนตรัย พระศากยมุนีพระบรมไตรโลก ขออาราธนาเสด็จมาอยู่เหนือเกล้าเกศาต่อจากนี้ข้าพเจ้าก็จะพาคณะเจ้าภาพทำพิธีกรรมพิธีการ